ทุกคนเรามาถึงห้องพักกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเบิ้งวิว เดี๋ยวไปเบิ้งห้องไปเบิ้งวิวไปชมห้องกันไปดูวิวกันนะคะ จะสวยงามขนาดใด คุณค่ะ ว้าว
What imagines being the cake dinosaur?
อันนี้คือห้องครัวแล้วก็จะมีห้องน้ำข้างล่าง ห้องครัวสามารถทำกับข้าวได้ทุกอย่างนะคะ ตู้เย็น ตู้เย็นกะโอเคนะ ใหญ่มาก ทั้งชั้นล่าง แล้วก็ที่นั่งกินข้าว นั่งชมโอ้ยายเป็นยังไง
Favorite room.
ยายปวดขา ยายพายายยางขากหลายยายปวดขาในหนวดให้กับหนวด
And it looks as if Daddy Pig is already in his favourite room.
มาเดี๋ยว ดูวิวนะคะ ว้าว
The room with the cakes in.
วิวข้างนอกค่ะ
Favorite room?
สวยมาก
Come on, tap in.
แล้วก็ มีโทรทัศน์ มาเบิ่งโทรทัศน์ ใหญ่มาก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างบนจ้ะ
The sun is shining.
ข้างบนกันนะคะ
It is a very hot day.
What a lovely hot day.
Peppa and George are wearing their boots.
แล้วก็ อันนี้คือห้องน้ำเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำ ข้างบนจะมี3ห้องนอนนะจ๊ะ มี3ห้องนอน อันนี้ห้องนอนที่1มาจ้ะเขามาเบิง ห้องนอนที่1เย็นฉ่ำเลยเจี๊ยบ มีโทรทัศน์ให้เบิงพร้อมทุกอย่างเรียบร้อย ก็โอเคอยู่นะ ไปดูห้องที่2กันเลยจ้ะ อันนี้ห้องที่2 สองเตียง อันนี้กับห้องยายกับหลาน พอดีเลยยายกับหลานก็นอนคนละเตียงไปเลย แต่ว่าห้องนี้บ่มีโทรทัศน์ มา จะพาไปเบิ่งห้องที่3กันจ้ะ พร้อมหรือยังคะทุกคน 1 2 3อันนี้คือห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ก็จะเห็นวิว ตื่นเช้ามาก็จะเห็นวิวแน่ ก่อนนอนก็จะเห็นวิวที่แบบ สุดยอด ก็จะมีห้องน้ำในตัวพร้อมจ้ะ สวยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกัน มีห้องน้ำในตัว ว้าวว้าวว้าว ข้างบนดาดฟ้า ข้างบนก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปชมสระว่ายน้ำกันจ้ะ วิวสวยขนาดไหน ไปกันเลยจ้า ไปสระว่ายน้ำจ้ะ นี่จ้ะ สระว่ายน้ำอยู่ชั้น 8 ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า ว้าว ว้าว สุดยอดค่ะ สวยมาก สวยมากเลย ยังเห็นทะเลเห็นวิวเลย ขออภัยในเสียงลมนำเด้อจ้า ลมอาจจะแฮงแหน่จักหน่อย เฮาอยู่ไกลกับหาดจอมเทียน บ่แม่นอยู่ไกล อยู่หาดจอมเทียนนะจ๊ะ อยู่แถวหาดจอมเทียน ทางพัทยา พัทยาหาดจอมเทียน แรงแบบว่าชิลๆ อยู่แถวนี้ มานั่งชิลรีแลกซ์นำกันจ้าทุกคน เดี๋ยวพาเด็กๆ มาเล่นน้ำทางนี้ มาแล้ว ฝากติดตามคลิปต่อไปของลูกสาวหล่าแหน่เด้อจ้า ว่าเฮาจะไปเช็คอินอยู่จุดใด ขอขอบคุณทุกๆ การติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกสาวหล่ากันแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะจ้า บาย